พี่น้องมาเก็บใบบักยมไปกินกับตำบักหุ่งค่ะ นี่กำลังสั่งอยู่ เก็บก่อนบัดนี้ ย้านมันใหญ่มันต้นมันสูงก็เลยหักออกค่ะ นี่มันก็ขึ้นยอดอีกแหละ ขึ้นยอดน้อยๆแน่ๆมาให้กินอีกแหละ นี่อีกต้นหนึ่งมีสองต้นค่ะ อยู่หน้าบ้าน หักออกเอาค่ะ แบบหักเห็นบ่มันกำลังหักออกมันกำลังต่อยอดขึ้นมางามจิยิจิยิอยู่ พี่น้อง งามงามค่ะ เนาะ พ่อบ่เก็บหลายแล้วก็นี่ค่ะ บักตูมแขก ต้นบักตูมแขกก็งามพี่น้อง มันมันนั่นใส่กันหลายก็หักออกเอา นี่ต้นบักตูมแขกค่ะงามงามนี่ ตูมแขกก็สิเก็บไปกินคือกันค่ะ กินแซ่บได้เป็นยาได้ต้นอันบักตูมแขกนี่ เป็นยาอย่างดี นี่ค่ะ เดี๋ยวก็บ่ได้ใส่มีดใส่หยังดอกมันก็พลอยดีอยู่นี่ นี่ งามงามยอด ยอดงามแฮงผักอัน ตูมแขกนี่ก็เดิน เอาตัวนี้ก็เก็บยาก อันก็ ยาก ดึงโลด นี่ค่ะ เบิ่งติล่ะนี่ ก็เก็บกินเรื่อยๆค่ะ มันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเนาะ นี่ เบิ่งพี่น้อง งามบ่ ยอดอ่อนๆแซ่บๆกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วหมู่นั่นล่ะค่ะ ได้หมด อืม มาเก็บไปกิน แล้วมันก็ต่อยอดใหม่ข้างหน้าฝนหั้งเกิดยอดดีพี่น้อง ข้างหน้าฝนหั้งเกิดยอดดี บ่ได้เอามีดมาก็ตูดเอาจั่งซี้ก็ได้ นี่ยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่งงามๆนะ ใหญ่ๆเลย อืม ลิเอาหม้องต้นมันนี่เลยก็ได้ นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ งามบ่ นี่หน่อหนึ่ง เอาไปกินให้มันหมด เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ค่ะ ต้องเก็บมันเรื่อยๆ ปลูกไว้ริมกำแพงนี่แหละ อันต้นบักม่วงหาวมะนาวโห่ นี่ค่ะเบิ่งสวนหน้าบ้าน บักกูด บักนาว นี่ กะเพรา นี่โหระพา มีหมด นี่ค่ะ อืม อืม